มาพี่น้องมามามา มาเด้อมาเด้อกินข้าว อันนี้กินข้าวสวยมื้อนี้กินข้าวสวย กินข้าวสวยค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อกับป่นพี่น้องกินกับตำป่นตั้งมื้อเช้านี่ล่ะอันไปเฮ็ดงานพิเศษมากอะทอดหนังไก่กรอบๆแล้วก็ปลาหมึกเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือไข่เจียวเจียวไข่ไข่ทอดทอดไข่นะคะ อันนี้ก็ปลาแดกปลาดาก กินตัวพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายยายห่างเด้ อันเอาอันนี้ใส่อีกบ่
ใส่ใส่เลย น้ำปลา
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
อืมใส่นี่แล้วก็บักนาวอีก
อืมคนปิดถุงปลาร้าท่านที่สิพับปากถุงโอ้ย
ครับอยู่
ใส่เบิดนี่บ่
บัดหันละโอ้ยน้ำลายแตก
บ่เข้มแม่นบ่
บ่เข้มดอก
แต่เข้มเอาน้ำเติมเด้
อืม บักนาวมา
มะนาว ตำป่นแห้งพี่น้องป่นปลาทู ป่นแห้งปลาทู เปรี้ยวๆแซ่บๆ
เอ้ยน้ำลาย
แซ่บลืมผัวนัวลืมซูเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า มาเดินแนวกินเก่าตั้งมื้อเช้าแล้วพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือเก่าเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเสร็จแล้วก็ กินกันค่ะ ไปตัวบัดนี้ กินเฮา ข้าวนี่กินสองรอบแล้ว
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาบางฉันจะจกเอาเข่าแล้วเธอเอาผักมาบ้างทางนี้ อืมโอเคเอาเผาไปทางคุณ โอเคป่ะ
โอเคจ้ะนี่
อืม
ได้เห็นเบิดสุอย่างบาดนี้ พุ่นละอันกรอบๆอืม สั่นสะเทือนไปทั้งโลกา
กรอบผักกรอบแนว
อืม อืม ข้าวเหนียวก็ตั้งแต่มื้อเช้าก็ตื่นขึ้น กรอบๆ
กากหมู
อืม
เนี่ยก็กรอบ
นี่เดินดูยิ่งหยุด
เด็ดนะ กรอบคือกัน
อันนี้ถนอมแขวอยู่ แขวแตกเบิดพี่น้อง แต่มันจะเข้มเด้ออันแคบหมูซื้อเพิ่นมาบ่ได้เฮ็ดเอง ต้องเฝ้ากินก่อนนั่น
เจ้าของบ้านมา
กล้องเจ้าของบ้านมา อืม สนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ยจะมันกรอบคักกรอบแน่
ก็คิดว่า
อืมเข้ม
เข้มเนาะ
อืม
บ่คิดว่าสิกรอบคักปานนั้น
ขนาดทอดไม่ได้ทอดแบบเฮ้ยเจ้าของเขาเจ้าเนาะทอดแบบใส่อหย่างน้ำมันกรอบอหย่าง
อืม บ่ได้ใส่
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นไข่เจียวเจียวไข่
บ่ได้ใส่แบบ แบบกินโซดอกโซดาหยัง
อืม
รสดีแล้วก็ ชูรส
แซ่บเสย ใบมะกรูดทอดแล้วก็ใบเตย
อืม จ้ะ
อืม มันขึ้นเป็นกลิ่นหัวหอม
อืม อืม
กินแต่หัวใบบ่กิน
กินอยู่
อ๋อ
มันบ่หืนคืออัน มันเผ็ดแห้งอ่ะ
ผักลวกแล้วตั้งแต่มื้อเช้า แซ่บคือเก่าพี่น้อง มา
ว่ามัน จับใบไม้แห้ง
อืมขวบๆอยู่กาบไม่แห้ง อืม เดี๋ยวนี้ไปกินร้านอาหารสิพ่อกับลูกไป สั่งผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าสั่งมีคนมารับออเดอร์
สั่ง แล้วเขาจะ
ปลาหมึก
มันเป็นคนสั่ง
อืม
ไปเจอบ้านเรา หมักพาลูกเราไปกินทุกวันเลย
อืม ออนซ่อนเป็นขยันเที่ยวเนาะนอร์เวย์สวีเดน
อืม ก็ได้เงินเดือนหลาย
อืม
ในแนวหนุ่มๆในแนวหนุ่มๆ
บ่หิวปานใดดอกกินข้าวตอนเจ็ดโมงเช้า ตอนนี้จักโมง บ่ายสามโมงครึ่ง
อือหือกับสมองอะสวย
แต่เราออกจากนั้นก็หกชั่วโมงกว่า
ก็พอดี กินก่อน หกโมงแลงอืม
หกโมง
ย่อยอยู่
บ่กดไหลย้อนหรอก
อืม สะกดใจลงไปแล้ว
อืม
เพิ่นเฮ็ดงาน วันพฤหัสเพิ่นก็เลิก จันทร์ อังคารพุธเนาะ สามมื้อ
ไป
ออกปากประแดก
อืม
บ่ายวันอาทิตย์เราก็ไปเนาะเนาะ ประมาณบ่ายสอง
พี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ อัน ไอ้บ่เขา
อืม
บ่กินโดน เขาก็เย็นเย็นพี่แหม่มเออพี่แหม่มมาสั่นเพื่อนๆ ก็เย็นตัวบ่ายสามโมงครึ่งแล้วพี่น้องจ้ะ อิ่มอิ่มไรกะ อืม บ่หังหยุดเจ้าของบ้านมา เนาะ อืม
กินแล้ว
อีกจะค่ำหนึ่งก่อน อิ่มละ อืม เอาพี่ๆจ้ะ พี่ๆผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวไทยไกลบ้านในเด้อจ้ะเด้อฝากกดติดตามไปเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะกดกระดิ่งดำไปเด้อพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ละอิ่มแล้ว อีกอย่างเจ้าของบ้านเพิ่นมา สำเร็จแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดี